สัพเพกาเมจรูเป คิริสิขรัตเต จันตาริเค วิมาเน หิเประเทตคาเม ตรุณา หะเท เจ อาวะทุ มิเจเต ภุมมาจยันตุเทวายรถารวิสเม ยาภาคันธัมมนาคา อิทันตาสันติเกยา มุนิวารวัตนังสา ทาโวเม สุนันโต ธัมมัสสวนกโร ยัมมนันตา ธัมมัสสวนกโร ยัมมนันตา ธัมมัสสวนกโร ยัมมนันตา ว้าว
ต่อไปเชิญเทวดาทั้งสี่ทิศนะคะ ปัจฉิมายะ ทิสายะ สัพปริชนพร้อมเทวดาคุดนาค กับทั้งเทพเจ้า ผู้เน่าห้องอยู่สวรรค์ ผู้สถิตอยู่กรรม ทางทิศปัจฉิม ซื่อท้าววิรูปักขา มีพญานาคเป็นบริวาร เชิญท่านมาโมทนานำยอดถ้ำฝูงขา ฝูงขาทั้งหลาย ได้ทำบุญสร้างกฐินมาทานทอดอย่าได้ติเตียนคา ศรัทธาท่านสิเป็นบาป ขอให้จิตอ่อนน้อม โมทนาพร้อมพำกันโมทนาเด้อสา ธุ วันนี้หันทางทิศเหนือค่ะหันทางทิศเหนือ อุตรายะ ทิสายะ สัพปริชนพร้อมเทวดาคุดนาคกับทั้งเทพเจ้า ผู้เน่าห้องอยู่สวรรค์ ผู้สถิตอยู่กรรม ทางทิศอุดร ซื่อท้าวกุเวรุราชมียักษาเป็นบริวาร เชิญท่านมาโมทนานำยอดถ้ำฝูงขา ฝูงขาทั้งหลาย ได้ทำบุญสร้าง กฐินมาทานทอด อย่าได้ติเตียนคา ศรัทธาท่านสิเป็นบาป ขอให้จิตอ่อนน้อม โมทนาพร้อมพร้อมกัน โมทนาเด้อสาธุอาหารไปทางทิศตะวันออกค่ะ ปุริมายะ ทิสายะ สัพปริชนพร้อม เทวดาคุดนาค กับทั้งเทพเจ้า ผู้เน่าห้องอยู่สวรรค์ ผู้สถิตอยู่กรรม ทางทิศบุรพา ซื่อ ท้าวตาตาลาทา มีคนท่านเป็นบริวาร เชิญท่านมาโมทนานำยอดถ้ำฝูงขา ฝูงข้าทั้งหลาย ได้ทำบุญสร้าง กฐินมาทานทอด อย่าได้ติเตียนข้า ศรัทธาทานสิเป็นบาป ขอให้จิตอ่อนน้อม โมทนาพร้อมพร้ำกัน โมทนาเด้อ สาธุ เอาหันไปทางทิศใต้ค่ะ ทักษิณายะ ทิสายะ สัปปุริชนพร้อม เทวดาครุฑนาค กับทั้งเทพเจ้า ผู้เน่าห้องอยู่สวรรค์ ผู้สถิตอยู่กรรม ทางทิศทักษิณ ซื่อ ท้าววิรุหะ มีพญาครุฑเป็นบริวาร เชิญท่านมาโมทนานำ ยอดถ้ำฝูงขา ฝูงขาทั้งหลาย ได้ทำบุญสร้าง กฐินมาทานทอด อย่าได้ติเตียนคา ศรัทธาท่านสิเป็นบาป ขอให้จิตอ่อนน้อม โมทนาพร้อมพำกัน โมทนาเด้อ สาธุ หันหลังกลับมาค่ะ
กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
บุต ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติสีเรนะโภคสัมปนาสีเรนะนิบุติยันติตัสมา สีล งวิโส ทาเย คำปรณา
ขอเชิญกล่าวคำปวารณากฐินพร้อมกันค่ะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านางสาวนฤชนเพียแก้ว
เอาชื่อใครชื่อมันเลยค่ะ ข้าพเจ้าเสาวภาคพมรสาร คุณนฤชนเพียแก้ว คุณสุรดาสารมโนเป็นเจ้าภาพ พร้อมด้วยคณะญาติโยมทุกท่าน ได้นำผ้ากฐิน พร้อมของที่เป็นบริขารทั้งหลายเหล่านี้ ขอมอบถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาในวัดศิริญาณวนาราม ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน แล้วการกฐินด้วยผ้าไตรนี้เถิด อิเมสัพเพ ปุญญานิอัมเหหิกตา ปรโลกัมหา มาตาภาษายันตุ อุทิทิสามิ สาธ
สาธุ
ุ
ต่อไปพระ สงฆ์ จะลงมติ ว่าเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุ อิดานิโคพันเตอิดังสัปปริวารังกาตินาดุสังสังกัสสะ กาตินาทาราระหะการิเยวะอุปนัง อิดิเสตาการิเอวังอุปันเนนะดุเสนะกตินาทาโร วาสังอุทานังภิกขุนังภควตาอัญญาโต เยนะอากังธรรมนัสสะสังทัสสะปัญจกปิตันติ อนามันตจาโรอัสมาดานะจาโรปนโภจนังยาวตถาจิวรัง โยจตถาจิวรุปโรโสเนสัมภวิสติ จตุจุปิเหมันติเจสุวเสสุจิวรกาโรมหาติตโตภวิสติ อิดานิปนาอากังคนุโทกตินาทารังอุดาหุนากังคติ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอันสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของศรัทธาญาติโยมมีคุณเสาภาคพระมรสารคุณณฤทนเยียแก้วคุณ สุรดาสารมโน พร้อมครอบครัวเป็นประธานพร้อมทั้งอุบาสกอุบาสิกา ผู้ประกอบด้วยศรัทธาปาสาทะ ในบวรพุทธศาสนา ได้นำผ้ากฐินทานมาถวายณวัดปริยานวนารามแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาครบถ้วนในไตรมาสนี้ในอาวาสนี้ ก็แลพระกฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์อันหลุดเลื่อนลอยมาณภาอากาศและตกลงมาท่ามกลางระหว่างสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงว่าพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตให้พระสงฆ์ทั้งปวงยินยอมแก่พระภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีพระอรรถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณากล่าวไว้ว่า ภิกษุรูปใดมีศีลสุทธาธิคุณ มีสติปัญญามีความสามารถรู้ธรรมแปดประการมีอุปกิจเป็นต้น พระภิกษุรูปนั้นจึงสมควรจะกระทำกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะยินยอมแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยินยอมแก่พระภิกษุรูปนั้นเถิด
ว่าพร้อมกันอากัง
อากา
ขมา
ขมา
พันเต
พันเต
อันนี้โยมไม่ได้บวชแล้วเราก็จะว่า อากังขมา อาวุโส
โส โคปนะพันเตกฐินทาโร ภะคะวะตาปุครัสสะอัฏฐารวะเสเนวะอนุญญาโต นานยตระปุครัสสะอัฏฐาราอัตตังโหติกะทินันติหิอุตังภะคะวะตา นะสังโฆวะคะโนวะกะทินังอัฏฐรติ สังฆัสสะจะกนัสสะจะสามัคคียาปุครัสเสวะ สังฆัสสปิกนัสสปิตัสเสวะปุครัสสปิอัตตังโหติกะทินัง อิดานิกัสสิมังกะทินาดุสังดัสสามะกะทินังอัฏฐริตุง โย ชินะจีวะโรวาดุปราจีวะโรวา โยวาปนะอุสหิสติอาเชวะจีวรกัมมังนิพพาเปตวา สัพพวิธานังอปริหาเปตวากตินังอัทริตุง
อิทา อัมเหสุอายสมาเตชะธัมโม สัพพมหันลโกบหุสุโตธัมมะกโรวินัยทโร สัพพมจารินังสันดาสโกสมาทัปโกสมุเทสโก สัมปหังสโก วาหุนังอาจาริโยวาหุตวาโอวาทโกอนุสาสโก สมาโทจะตังตังวินยกัมมังอคิโปปิตวะกตินังอัจริตุง มัญญามหาเมวังสัพโพยังสังโฆ อิมังสปริวารังกตินาตุสังอายสมัตโตเตชะธัมมัสสะดาตุกามโม ตัสสมิงกตินังอัทารันเตสัพโพยังสังโฆสัมมาเทวะอนุโมทิสติ อายสมัตโตเตชะธัมมัสเสวะ อิมังสปริวารังกตินาตุสังดาตุง รุจติวานวา สัพพสิมัสสะสังคัสสะ ในเราทั้งหลายท่านผู้มีอายุเตชะธัมโม ท่านมีอายุการพรรษามากกว่าสงฆ์ทั้งปวง เป็นพระหูสูตรทรงธรรมทรงวินัย ท่านแสดงอรรถแสดงธรรมแสดงกรรมแสดงวิบาก ให้เพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายเห็นด้วยดี ท่านว่ากล่าวสั่งสอนเพื่อนพรหมจรรย์ให้ถือเอาอรรถธรรมด้วยดี ท่านชักชวนเพื่อนพรหมจรรย์ในอรรถในธรรมส่วนกุศล ท่านให้เพื่อนพรหมจรรย์รื่นเริงในการบุญการกุศลสัมมาปฏิบัติ และยังเป็นอาจารย์ให้โอวาทสั่งสอนคฤหัสถ์บรรพชิตเป็นอันมาก และยังสามารถอาจหาญที่จะกรานกฐินเพื่อจะไม่ให้วินัยกรรมนั้นๆกำเริบ ข้าพเจ้าเข้าใจโดยอนุมานว่า สงฆ์ทั้งปวงนี้จะให้ผ้ากฐินกับทั้งผ้าบริวารนี้แก่ท่านผู้มีอายุเตชะธัมโม เมื่อท่านกรานกฐินแล้ว สงฆ์ทั้งปวงจะอนุโมทนาโดยชอบฉะนี้ การที่จะให้ผ้ากฐินกับทั้งผ้าบริวารนี้แก่ท่านผู้มีอายุเตชะธัมโม ควรชอบแก่สงฆ์ทั้งปวงหรือไม่ควรชอบเล่า
ถ้าการให้ผ้ากฐินกับบริวารนี้แก่ท่านเตชะธัมโม เห็นชอบต้องการแก่สงฆ์ทั้งปวงนี้แล้ว ขอสงฆ์จงมอบผ้าไตรซึ่งเป็นบริวารของผ้ากฐินนี้แด่ท่านเตชะธัมโม ด้วยอุปโลกนวาจาเถิด อย่าต้องถือเอาตามลำดับพรรษาเลย ผ้ากฐินนี้ แม้สงฆ์จะให้ด้วยอุปโลกนวาจาก็ไม่ขึ้น ต้องให้ด้วยยติทุติยกรรมนั้นจึงขึ้น เพราะฉะนั้นบัดนี้ ขอสงฆ์จงทำกรรมสันนิษฐานว่า เราทั้งหลายจะมอบผ้ากฐินนี้แด่ท่านเตชะธัมโม ด้วยยติทุติยกรรมอันไม่กำเริบอันควรแก่ฐานะณกาลบัดนี้เถิด
สาธุพร้อมกัน
สาธุ
ต่อไปพระสงฆ์จะสวดยติผ้าที่เป็น กฐิน ผ้ายกขึ้นมาวางกลางๆ วาง
ขยับออกจากในบ่ เอาพอหลงลูกบาทให้
วาง
เดี๋ยวหลวงตาจะว่าถวายใคร
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อาสยา ดินังอิดังสังเขนะกตินะดุสัง อายัสสมะโต เตชะธัมมัสสะ กตินังอัตถริโต ง ขามติสะ อายัสสมะโตเตชะธัมมัสสะดะเลยะ กะทินังอัตถริตุง เทสายติ สุนาตุ เม พันเต สังโฆ อิทังสังฆัสสะกะทินะตุสังอุปันนัง